ไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปทัวร์น้ำท่วมนะฮะเห็นมีคนบอกว่าน้ำท่วมก็สวดมนต์ดิครับจะได้ไล่น้ำท่วมไล่พ่อมึงอะไอ้น้ำเข้าพ่อกู ไอ้น้ำเข้าท่อกูคุณผู้ชมนี่ก็รักกัน <coughs> ทุกคนครับ จะอ้วกแตก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมขอบคุณครับน่ารักจังเลยโอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับทุกคน น้ำท่วม โอ้โหแม่งคือทุกคนครับบ้านผมน้ำท่วมนะฮะก็ดูดิ โคตรน่าสงสารนะครับทุกคน ใครสงสารผมก็ฝากกดไลค์ subscribe นะครับขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะปาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปทัวร์น้ำท่วมนะฮะเห็นมีคนบอกว่าน้ำท่วมก็สวดมนต์ดิครับจะได้ไล่น้ำท่วมไล่พ่อมึงอะนี่นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านของผมนะครับดูลูกออสลูกอะไรฮะเย็ดเข้โคตรเยอะครับผมคือไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่านะฮะว่าความเป็นมามันยังไงนะครับโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบ้านของผมนะฮะผมให้ทุกคนเนี่ยทายว่าปีห้าสี่เนี่ยน้ำท่วมถึงไหนครับทุกคนทุกคนคิดว่าปีห้าสี่ที่น้ำท่วมเยอะครั้งนั้นนะทุกคนคิดว่าท่วมถึงไหนอะผมให้ทายเป็นเวลาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เห็นกระจกบ้านผมไหม เห็นกระจกบ้านผมไหมคือปีห้าสี่น้ำท่วมครึ่งกระจกบ้านผมครับทุกคนโอ้โห คือแบบแล้วอีกบ้านของผมซึ่งเป็นบ้านยายนะฮะท่วมมิดชั้นล่างเลยครับผมตอนนั้นคือน้ำหนักมากนะฮะมาครับทุกคนอันนี้น้ำก็ท่วมมาได้เป็นเวลาสามวันแล้วนะฮะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นไร่เป็นไร่เป็นสวนผมนะที่ผมเคยใช้ถ่ายคลิปนะครับดู นี่ว่าลางจงลางจืดกูเน่าหมดแล้วฮะนี่ก็จะเป็นพวกต้นส้มองส้มโอครับเน่าหมดนะฮะกูบอกเลยคือลึกนะครับทำไปเล่นไปประมาณเท่าเท่าขาเนี่ยตรงนี้ประมาณเท่าขานะครับผมคือเมื่อสามวันก่อนเว้ยคือตอนแรกอะฝนมันตกท่วมบ้านผมใช่ปะแล้วน้ำอะตอนแรกน้ำมันขังอยู่หลังบ้านผมนิดนึงนะฮะวันนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่ามันเป็นแค่น้ำขังนะผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรวันนั้นผมเลยนอนไปนอนไปประมาณบ่ายสองนะฮะตื่นมาสี่โมงเย็น น้ำครับน้ำจากแม่น้ำเข้าท่วมมาถึงตรงนู้นนะฮะคือโคตรไวนะครับผมคือนี่ฮะตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาสามวันจากตรงนู้นนะครับผมน้ำท่วมมาถึงนี่แล้วที่ของผมนะฮะคือน้ำท่วมประมาณเอวได้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นหลังบ้านผมนะนี่จะเป็นเรือของชาวบ้านนะครับทุกคนโอ้โหดูดิ น้ำที่มันเน่าอะครับไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปทัวร์ว่าน้ำมันท่วมแค่ไหนนะครับด้วยนี่ครับ รถคู่ใจของผม รถคู่ใจอะครับเดี๋ยวผมจะเอาขี่ไปทัวร์ในน้ำท่วมนะฮะทุกคนฝากกดไลค์ subscribe นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องให้ตากล้องไปขยับเรือให้ผมหน่อยนะเพราะผมไม่มีรองเท้าบูทนะครับผม <laughs> ให้ตา ให้ตากล้องขยับเรือถอยนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปซิ่งนะฮะนี่ครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ตากล้องของผมนะพี่ชายผมเองนะครับ <laughs> กำลังขยับเรือนะฮะเออคือจริงๆแล้วเนี่ยคือวันนั้นที่น้ำมันท่วมนะครับทุกคนตอนแรกอ่ะมันเป็นแค่น้ำฝนเว้ยผมก็นึกว่าน้ำฝนเดี๋ยวมันก็แห้งนะฮะตอนแรกมันน้ำฝนจริงๆแหละแต่น้ำที่มันท่วมนะครับผมผมนอนไปแค่แป๊บเดียวนะนอนไปแค่สองสามชั่วโมงตื่นมาน้ำถึงตรงนู้นนะฮะแล้วสักพักหนึ่งก็เข้ามาผสมกับน้ำฝนบ้านผมนะฮะจนโห มาขนาดนี้เลยครับทุกคนคือแบบ คือเกินจัดนะครับแม่งดูดิผมว่าต้นไม้บ้านผมตายหมดนะครับตอนนี้พี่ผมก็ขยับอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอเคฮะทุกคนอันนี้จะเป็นตัวแรงนะครับผมที่เราเอาไปลุยน้ำ <laughs> ที่เราไปลุยน้ำนะฮะทุกคนดูครับโอเคครับทุกคนได้เวลาที่เราจะไปซื้อกันละ <laughs> ดูดูครับดูฮะดูครับผม <laughs> เดี๋ยวผมถอดรองเท้าผมไว้ดีกว่านะไปแล้วเฮ้ย <laughs> ดูดิเฮ้ยดูดิครับคุณผู้ชม โอ้โคซิ่งนะครับ <laughs> อุ้ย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 สูงนะ อันนี้ก็ชนเรือเข้าไปครับผม <laughs> อุ้ยลึกลึกอยู่ลึกอยู่อุ้ยเฮียทำเล่นไป ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปนะครับคุณผู้ชม <laughs> อีกจำไว้นะ
เฮ้ยลึกลึกนะเนี่ยเฮ้ยรองเท้าหลุดไปแล้วรองเท้าหลุดไปแล้วบอกเฮ้ย
เอาทางไงทุกคนดูดิครับ
มึงแน่ใจว่ารถมึงจะไปไหวอะสูงเอาสูงเอาเรื่องอยู่เนี่ย
ไปไป ไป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 
ระดับขึ้นมานี่พวกเราบันเทิงเลยเนี่ย
เออ โอเคครับทุกคนเฮียดูดิน้ำท่วมแบบโคตรลึกอะผมนึกว่ามันจะไม่ลึกขนาดนี้นะครับโอ้โห ดูดิฮะคุณผู้ชมคือเกินจัดนะครับทำไปเล่นไป เฮ้ยลึกนะอันนั้นก็ตรงนู้นนะครับผมจะเป็นฝั่งแม่น้ำนะฮะคือมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมใช่แม่น้ำเจ้าพระยาปะวะ ใช่ใช่คือฝั่งหลังบ้านผมนู่นอ่ะจะเป็นติดแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วมันก็เลยเออมาท่วมคือวันนั้นที่ผมบอกว่าผมนอนนะฮะตอนแรกมันมีแค่น้ำฝนเว้ย แล้วคือตื่นมาปุ๊บน้ำถึงนี่สักพักหนึ่งท่วมนะฮะโอเคครับผมทุกคน เราจะรถไปซิ่งกันละเหม็นวะ ว่าเหม็นวะโอเคครับผม ก็ตัวแรงนะครับโอ้ยเชี่ยโอ้ยดีดน้ำท่อ ไอ้น้ำเข้าท่อกู ไอ้น้ำเข้าท่อกูคุณผู้ชม หนีก็รักกัน เชี่ย โอเคครับ ออกมา
เฮ้ยมึงถอยไปถอยไปถอยไป
เฮ้ยน้ำแม่งเข้าท่อครับคุณผู้ชม บ้าเอ้ย ไปฮะมันได้เวลา <coughs> เป็ดที่ได้ น้ำก็เดี๋ยว
A few moments later.
โอ้ <coughs> ทุกคนครับ จะอ้วกแตก <coughs> น้ำโคตรเหม็นเลย จะอ้วกแตกครับ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูวัดนะฮะเห็นบอกว่า มีบางคนบอกว่าสวดมนต์ดิน้ำจะได้ไม่ท่วมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่วัดนะฮะที่แบบพระอยู่กันเยอะพระสวดมนต์ทุกวันว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับมีบางคนเคยบอกว่าสวดมนต์น้ำจะได้ไม่ท่วมนะฮะสวดมนต์อะไรน้ำท่วมไปเดี๋ยวเราไปดูที่วัดกันครับคุณผู้ชมโอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปวัดนะฮะคือปีที่มันน้ำท่วมนะครับผมนี่มันท่วมประมาณนี้นะฮะทุกคนดูดิบ้านผมสูงมากนี่ขนาดบ้านผมสูงแล้วนะครับท่วมขนาดนี้นะฮะแล้วคือเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นข้างล่างว่ามัน สูงนะครับมันยังท่วมอะท่วมขนาดนี้แล้วอีกบ้านผมบ้านยายนะฮะท่วมมิดชั้นแรกทุกคนก็คิดดูไปเดี๋ยวเราไปวัดกันเลยครับทุกคนฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะฮะดูรถผมไอ้เนี่ยคือน้ำหยดติ๊งติ๊งติ๊งนึกว่าพังนะครับ <laughs> รถผมจะพังแล้วนะทุกคนไม่กดไลค์ผมไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่นะครับดูฮะดูวัดดูวัดครับผม นะฮะดูวัดผม น้ำท่วมและใครเขาบอกว่าสวดมนต์ไล่น้ำท่วมสวดมนต์แล้วน้ำจะไม่ท่วมนี่ขนาดพระบ้านกูสวดทุกวันน้ำยังท่วมครับป้าเดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลยฮะไปตากล้องขึ้นรถ เดี๋ยวผมจะพาขี่ทัวร์ดูนะครับ คือน้ำท่วมแล้วครับดูใต้ศาลาฮะทุกคนโอ้โหน้ำมาเต็มแล้วฮะ ท่วมครับผมว่าท่วมเละครับผมมีเละงานเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสมัยเด็กของผมนะครับคือมันใกล้บ้านผมนะฮะตอนนี้น้ำก็ท่วมโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห เละเทะหมดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านผู้คนนะฮะ นี่ครับ
A few moments later.
ที่ไหนเนี่ย <laughs> ล้อเล่นทุกคนครับตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็ตรงนู้นนะครับทุกคนก็จะเป็นสะพานธรรมมูลบ้านผมนะครับเออทุกคนเห็นสะพานธรรมมูลป่ะทุกคนดูน้ำดูน้ำฮะโอ้โหคือแบบโคตรเยอะแล้วทุกคนดูทางขาดครับนี่เห็นปะซูมมาโหคือตอนแรกมันไม่ขาดขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันขาดแบบเยอะมากเลยฮะคือโคตรน่ากลัวนะครับก็เอาเป็นว่าบ้านผมน้ำท่วมแล้ว <laughs> เสียทุกอย่างแล้วครับล้อเล่นไอ้เชี่ยต้นไม้ตายเฉยๆแต่ว่าถ้ามันท่วมเหมือนปีห้าสี่เนี่ยผมว่าผมก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านยายนะครับรถรถก็อาจจะจมน้ำพังพึงหมดเลยถ้าทุกคนเห็นใจผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมเพื่อมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใครอยากให้ชีวิตรอดในน้ำท่วมบนเรือหนึ่งวันอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ผมไปแล้วแดดร้อนนะฮะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยขอบคุณทุกคนที่ดูมันจนจบนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่น้ำท่วมนะฮะเราจะผ่านไปด้วยกันสวัสดีครับทุกคน